ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตระการตานะครับผมก็ป้ายหน้าร้านก็จะ มีลักษณะประมาณนี้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นอุดรบ้านผือนะครับ นี่ฮะ ป้ายหน้าร้านนะครับฉากหน้าร้าน ยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็ เดี๋ยวเราไปชิมกันฮะ น้ำซุปแยก
น้ำซุปแยกน้ำซุป
ใช่ไหม นี่เจ้าของร้านนะครับผม ครับสวัสดีครับขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวชื่ออะไรนะพี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือตระการตาครับ
ครับ
อยู่บ้านเทื่อมนะครับ
ครับเส้นทางระหว่างอุดรบ้านผือ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
นี่จะเป็นหม้อหมูครับผม แยกหมูเนื้อ
แยกหมูเนื้อนะครับ
สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็
ครับ แยกน้ำซุป
แยกน้ำซุปด้วย
ให้ด้วยนะครับสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับบาง ลูกค้าก็แวะมาเรื่อยๆนะ ลูกค้าเราก็แวะมาเรื่อยๆครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเราเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่หรือยังไง
โอ้ยเพิ่งได้ไม่ถึงเดือนครับ
เพิ่งได้ไม่ถึงเดือนนะครับลูกค้า
เปิดวันที่ 6 เมษา
เป็นไงครับฐานลูกค้าเรา
ผลตอบรับดีมากครับลูกค้าเข้าเต็มทุกวัน
เนาะ วันแรกนี่ผมขี่ผ่านเห็นเต็มเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ผมที่แรกผมคิดว่าเฮ้ย คือเปิด พี่น้องกันมากินหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
โหเต็มเลยนะครับแล้วก็วันที่สองก็ยังเต็มอีกนะ
ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การเอ็นดูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือน้องใหม่ของเรา
ครับ ครับ ครับ
รสชาติแซ่บจริง
ครับแซ่บครับผมชิมแล้วครับสองถ้วยครับผมเข้มข้น
รสชาติเข้มข้น
นะครับเข้มข้นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะอาจจะมีสูตรที่เราปรับเปลี่ยนเองพิเศษ
พิเศษใช่ครับกลมกล่อม
นะ ครับนะฮะก็ขอฝากก๋วยเตี๋ยวเรือตระการตาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
นะครับเส้นทางอุดรบ้านผือนะครับแวะชิมได้นะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่พามาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื้อนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมู นะครับหมูมีเหลืองนะครับ เรามาชิมกันครับว่าจะอร่อยสมชื่อไหมนะฮะ ร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือตระการตานะครับ อยู่ที่บ้านเทื่อมนะครับเส้นทาง ผ่าน จากอุดรนะครับไปยังอำเภอบ้านผือนะครับ ปรุงก่อนนะ ร้านนี้ก็เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิด ได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับแต่ว่าคนมากินเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาชิม ตัวเนื้อกันก่อน นี่ผมสั่งธรรมดานะ มันมีพริกป่นหรือเปล่า มันมีตัวนี้ พริกเผา น้ำจิ้มเราหมด ก็ไม่ใช่ น้ำพริก เขามีพริกเผาปะ
อ๋อ ได้แล้วครับ
ครับ โละใส่กันนะครับ หมดไปหนึ่งถ้วย ใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นอุดรบ้านผือแวะชิมได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวตระการตานะ อิ่มแล้วครับ2ถ้วยนี่